สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VMCCLAIN Channel วันนี้เราไม่ได้มารีวิวโมเดลกันเนาะ <laughs> ก็สืบเนื่องมาจากตัวผมเองนะครับผมเมื่อวันที่ 22 วันพุธที่ 22 พุธที่แล้วเนาะได้มีโอกาสไปดู Digimon Adventure LastEvolutionKizuna มานะครับผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปตัวเนี้ยที่มันเป็นความรู้สึกหลังจากที่ได้ดู Digimon มาแล้วเนี่ยผมรู้สึกยังไงบ้างนะคือความจริงแล้วผมอยากจะดูจบวันนั้นทำวันนั้นเลยแต่ในใจส่วนหนึ่งผมก็กลัวว่าตัววิดีโอเนี่ยมันจะออกมาเป็นแนวแบบรีวิวหนัง หรือว่าเป็น spoil หนัง หรือวิพากษ์วิจารณ์หนัง ซึ่งตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้เป็นสายนั้นน่ะถึงแม้ว่าตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบดูหนังพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเป็นคนที่ชอบดูหนังมากพอสมควร แต่ไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้เป็นแบบมีมุมมองที่ถึงขั้นขนาดที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์หนังได้นะซึ่งผมเองก็เลยค่อยๆมาคิดทบทวนว่าจะพูดอะไรดีในคลิปนี้นะครับผม <laughs> แหมเขินจังเลยไม่ค่อยได้มาพูดแบบนี้สักเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู Digimon Adventure ภาคนี้เนี่ยผมแนะนำว่าพับคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับผมไปดูก่อนเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะหลุด spoil อะไรไปหรือเปล่านะครับผมและ spoil ที่ผมหลุดไปเนี่ยมันเป็นเนื้อหาสำคัญบ้างไหมอันนี้เนี่ยผมก็กลัวแต่ไม่ว่ายังไงผมก็จะขึ้นทางด้านซ้ายบนเนี่ยว่ามันคือ spoil อยู่ดีเนาะ <laughs> สำหรับคนที่ไม่ได้ดูและต้องการอรรถรสอย่างเต็มที่เนี่ยผมแนะนำให้พับคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็แนะนำให้ดูตัวหนังก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้เนาะ <laughs> นะครับผมสำหรับคนที่ไปดูมาแล้วหรือว่าไม่เป็นไรอันนี้น่าจะไม่ได้เกิดผลกระทบอะไรกับการดูซับมากมายก็ดูต่อเลยแล้วกันก็ได้ครับผมยินดีต้อนรับมากเลย <laughs> นะครับผมมาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวันพุธที่แล้วเนี่ยผมตอนช่วงเช้าผมมีธุระเนาะกว่าจะทำธุระเสร็จนู่นนี่นั่นก็ประมาณ 11:30 นเกือบเที่ยงแล้วแหละก็ผมเองเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมอยากไปดูตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วอยากไปดูมากเลยว่าโอ้โหเพิ่งรู้ได้ไงรู้ตัวช้าเหลือเกินว่าไอ้ Digimon ภาคนี้เข้าโรงแล้วแล้วก็อยากดูอยากดูอยากดูพอจะแงะตัวเองออกไปดูหนังก็ขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจจนแล้วจนรอดก็ได้ไปดูครับผมแต่มันก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะมีความกังวลนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ปัญหาโควิดก็ยังมีอยู่เนาะแล้วก็ปัญหาโควิดเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เนาะแต่ถ้าเราเนี่ยดูแลเรื่องมาตรฐานเกี่ยวกับพวก สุขอนามัยอย่างถูกต้องก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเตรียมหน้ากากเตรียมแมสอะไรไปให้เรียบร้อยทางโรงหนังเนี่ยเขาก็จัดเตรียมพื้นที่เว้นระยะห่างการนั่งอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแหละก็ถือว่า safe ในระดับหนึ่งอันนี้ก็หมดกังวลไปได้หน่อยหนึ่งอีกกังวลหนึ่งของผมคือก็ไม่เถียงกันนะครับผมว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่โตมากับช่อง9การ์ตูนโอ้แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันคือ20กว่าปีที่แล้วอ่ะ <laughs> สำหรับ Digimon เนี่ยสำหรับ Digimon กับตัวผมเนี่ยมันคือ 20 กว่าปีที่แล้วอะถามว่าตัวผมเองเนี่ยได้ดู Digimon ไหมได้ดูภาค Zero Two ก็ได้ดู Tamers ได้ดู แต่ว่าได้ดูภาคสุดท้ายคือ Frontier หลังจาก Frontier ผมไม่ได้ดูเลย Digimon Adventure ภาคไทยผมก็ไม่ได้ดู ผมก็เลยมีความกังวลนิดนึงว่าเอาจริงๆสารภาพตามตรงว่าผมไม่ได้ทำการบ้านอะไรไปเลย มีแต่ความอยากดูแม้กระทั่งตัวละครบางตัวผมยังจำไม่ได้เลย แต่ที่จำได้หลักๆเลยก็คือไทจิอากุมอนยามาโตะกาบูมอนมีมี่ตัวหลักๆ พวกโจพวกฮิคาริอะไรพวกเนี้ยผมยังจะพอจำได้อยู่นะแต่ตัวร่างพัฒนาร่างอย่างโคจิโร่เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็จะมีการเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมไปเล่าอีกที มันจะมีตัววีมอน <laughs> ไอวีมอนเนี่ยผมว่าจำชื่อเอ้ยชื่อมันคุ้นๆไม่มันใครวะมันไอตัวเจ้าของวีมอนนี่มันคือใครวะหน้าตาคุ้นๆเว้ยแล้วก็มาอ๋อไดซุเกะ <laughs> ผมลืมชื่อผมบางตัวตัวละครหลายๆตัวผมลืมชื่ออันนี้ผมสารภาพตามตรงเลยนะครับผมมันก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมกังวลที่จะเข้าไปดู เพราะว่ามันก็นานมาแล้วด้วยแต่ใจหนึ่งเนี่ยผมอยากดูมากๆเลยแหละนะเพราะว่ามันอารมณ์ของผมน่ะคือเหมือนกับอารมณ์ที่ไปเจอโปสเตอร์ของตัวนารูโตะ Last the Movie โอ้โห อันนั้นคืออารมณ์เดียวกันเลยคือหันมาเจอโปสเตอร์อันนี้ปุ๊บเอ้ยผมต้องดูมันคืออย่างหนึ่งที่เราผูกพันแล้วมันกำลังจะจบแบบสมบูรณ์แล้วทั้งที่เวลาถัดมาตัวนารูโตะมันไม่ได้จบแล้วมันกลายเป็นโบรูโตะแทนอันนั้นผมก็ช่างมันผมจบที่นารูโตะไปแล้วอันนี้คือความรู้สึกเดียวกันนะครับผมคือความรู้สึกที่เฮ้ยโอ้โหผูกพันและยังจำตัวละครได้จำ <laughs> เรียกว่าจำตัวละครได้บ้างดีกว่านะ <laughs> ยังจำตัวละครได้บ้างยังมีความผูกพันในสมัยตอนเด็กๆ flashback ของเรื่องสมัยเด็กๆเกี่ยวกับตัว Digimon เกี่ยวกับของเล่นในวัยเด็กเนี่ยแทบจะแบบไหลเข้ามาพาทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีเลยอะ <laughs> นะครับผมก็ไหลเข้ามาพาทำให้ผมเองเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอะทนต่อแรงต้านในวัยเด็กของตัวเองไม่ไหวนะสุดท้ายความกังวลพวกนี้มันก็หายไปแล้วก็ทิ้งความกังวลไว้ที่บ้าน <laughs> เข้าไปดูในโรงหนังแต่ตัวผมเองเนี่ยมีข้อเสียในการดูหนังอยู่ด้วยนิดนึงนะครับผม ข้อเสียอย่างหลักๆของผมเลยเนี่ยผมจะเป็นคนที่อย่างหนึ่งผมจะแบ่งเป็น2กรณีกรณีแรกเนี่ยคือผมจะชอบที่เป็นคนดูหนังแล้วดูพล็อตเรื่องเฮ้ยพล็อตเรื่องมาอย่างนี้ เดี๋ยวเรื่องมันต้องไปเป็นแนวนี้ตัวร้ายจริงๆคือตัวนี้จบอย่างนี้ฉากนี้ต้องเข้ามาแน่ตัวละครตัวนั้นตัวนี้คือผมจะชอบเป็นคนที่ดูหนังแล้วผมจะชอบแบบว่าคิดคิดคิดอยู่ในหัวเฮ้ยแม่งมาแนวนี้เดี๋ยวแม่งไปตรงนี้แน่นอนโหแม่งเป็นอย่างนี้จริงๆด้วยผมจะชอบเป็นทรงนี้ซะส่วนใหญ่ทำให้เป็นแบบหนังเนี่ยมันถามว่าผมเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยผมดูหนังแล้วผมมีอารมณ์เนี้ยผมจะรู้สึกว่ามันสนุกดีว่ะแต่มันจะไม่รู้สึกสนุกก็ต่อเมื่อเฮ้ยผมเดาถูกเฮ้ยตรงนี้ใช่เลยเดาถูกตรงเนี้ยผมจะเริ่มแบบความรู้สึกความสนุกผมจะเริ่ม drop ลงไปกับอีกกรณีหนึ่งที่ผมแบบว่าจะแบบทิ้งเลยทิ้งสมองไว้ที่บ้านเลย <laughs> ไม่ดูปล่อยเอ้ยไม่คิดไม่อะไรปล่อยให้ตัวหนังเนี่ยมันพาจินตนาการเราไปเรื่อยๆอย่างยกตัวอย่างอย่าง The Hobbit อันนั้นผมปล่อยจินตนาการตามไปเลยตามบิลโบแบ็กกินไปเลยว่าเขาจะพาว่าแกนดัฟจะพาตัวบิลโบไปทางไหนอย่างด็อกเตอร์ดูลิตเติ้ลเนี่ยผมก็ปล่อยจินตนาการตามไปเลยคือถ้าเป็นอารมณ์แนวนี้ผมจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยโอ้โหอบอุ่นแต่ผมเนี่ยมีนิสัยเสียคือหลายๆครั้งเนี่ยผมจะชอบเป็นกรณีแรกซะมากกว่าคือเฮ้ยหนังแม่งมางี้ไปทางนี้ได้นอน <laughs> ก็เลยแต่ครั้งนี้เนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้เป็นกรณีแรกผมเป็นกรณี2แบบเต็มใจไม่ได้แบบฝืนด้วย <laughs> นะครับผมเข้าไปในโรงหนังก็เช่นเคยครับผมไม่ค่อยชอบเรื่องโฆษณาหนังส่วนใหญ่มันเป็นการนั่งรอมันเป็นการเสียป๊อปคอร์นเกินความจำเป็น <laughs> เอาล่ะเกริ่นกันไปยาวนานมากเลยพอมาถึงตัวเรื่องกันบ้างดีกว่าตัวเรื่องด้วยความที่เราผูกพันในระดับหนึ่งเนี่ยโอ้โหผมแทบจะเขาเรียกว่าอะไรอะกึ่งกึ่งที่จะร้องไห้อะหลายๆฉากหลายๆช็อตผมแบบน้ำตาคลอน้ำตาซึมแต่ไม่ได้น้ำตาซึมแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้น้ำตาซึมด้วยความเสียใจมันคือรอยยิ้มที่อบอุ่นมากกว่า <laughs> เนี่ยพูดไปตอนนี้เสียงเริ่มสั่นๆแล้ว <laughs> นะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อเสียของผมเหมือนกันที่หนึ่งข้อเสียในการดูหนังของผมเหมือนกันคือผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบอินถ้าเรื่องไหนพาให้ผมอินไปได้เนี่ยแล้วเกิดมีพลิกผันอะไรนิดหน่อยเนี่ยหรือว่ามีฉากดราม่าแบบ dramatic แบบหนักๆเนี่ยผมจะไปตามอารมณ์ตัวหนังคือเสียใจก็เสียใจตามหนังผมจะกลายเป็นแนวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วฉากหนึ่งในอย่างยกตัวอย่างแล้วกันฉากหนึ่งใน Endgame อะ Avenger Endgame อะฉากที่โทนี่สตาร์กดีดนิ้วปั๊บโอ้โหแล้วผมเห็นอะว่าโทนี่กำลังตายอะผมแม่งแบบแล้วใจผมเองก็เป็นแฟนเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแฟนคลับโทนี่ด้วยอะเป็นเชียร์ไอรอนแมนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะทำให้ผมแบบโหแล้วซึมน้ำตาไหลแต่ต้องแอบแอบอะแอบแอบกระซิกกระซิกแล้วแอบแอบเช็ดอะไม่ให้คนข้างๆรู้อะ <laughs> มันเป็นความรู้สึกที่แบบเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่ผมเสียน้ำตาค่อนข้างเยอะไม่ใช่แค่ตัวหนังนะตัวการ์ตูนเนี่ยผมก็เสียน้ำตาบ่อยเหมือนกัน <laughs> กับหลายๆเรื่องเหมือนกัน Your Name นี่ก็เต็มๆเลยเต็มๆเลยจริงๆ Your Name <laughs> Weathering with อะไรนะเรื่องอะไรนะเรื่องนั้นภาคต่อจะเป็นเชิงว่าภาคต่อก็ไม่ใช่5เซนติเมตรเนี่ยผมเต็มๆเหมือนกันโอ้โหแค่เรียกว่าปล่อยโฮเลยดีกว่า <laughs> อีกอันนึงน่าจะเป็นอะไรนะ Weathering with You เหรอเรื่องนี้ก็ใช่ครับผมเต็มเต็มเต็มเกียร์เหมือนกันโอ้โหผมเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเจอแนวนี้แล้วผมแบบอ๋อมันสะเทือน <laughs> ทั้งที่ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ตัวใหญ่มากเลยนะเป็นคนที่ตัวใหญ่แต่แหมบอบบางเหลือเกินเรื่องความรู้สึกนะครับผมตัวเรื่องเนี่ยเริ่มเรื่องมาเนี่ยผมก็ปล่อยโฮฉากแรกเลยด้วยความคิดถึงเพราะว่าฉากแรกโผล่มาต้มโน่นนี่นั่งโผล่มาเป็นอย่างหนึ่งเลยก็คือเสียง lead กีตาร์ของเพลง Brave Heart โอ้โหแค่เสียง lead กีตาร์ฟึดออกมาอันเดียวเนี่ยผมแบบโอ้โหแทบจะสลายเลยด้วยความแบบแทบจะร้องไห้ด้วยความคิดถึงเลยอะโอ้โหฉากแค่อันนั้นอันเดียวนี้ผมแบบโอ้ยคิดถึงเหลือเกินคิดถึงพวกนายเหลือเกินนะและยิ่งบางอารมณ์ตัวเนื้อเรื่องที่ปล่อยเพลงอย่างเพลง Butterfly อะมาได้อย่างถูกจังหวะยิ่งแบบ อบอุ่นเหลือเกินนะ <laughs> สนุกและอบอุ่นคือเนื้อเรื่องเนี่ยก็ถ้าพูดถึง part ของเนื้อเรื่องเนี่ยคือเนื้อเรื่องเนี่ยจะพูดได้มากขนาดไหนนะ <laughs> เพราะว่าพอมันทิ้งไปหลายวันแล้วเนี่ยความรู้สึกมันเริ่มจางนะครับผมและตัวผมเองเนี่ยก็เริ่มจะประติดประต่อเนื้อเรื่องได้น่าจะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ <laughs> เนื้อเรื่องจะพูดถึงแนวเกี่ยวกับการจากลานะครับผมจะขยี้ตรงจุดนี้ได้เป็นอย่างดีเลยโอ้โหเศร้าเศร้าให้สุดสนุกสนุกให้สุดตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นการ จะปูออกมาเป็นแนว service สำหรับคนที่เป็นแฟนๆของตัว Digimon นะครับผมซึ่งมี service ถามว่า service เยอะขนาดนั้นไหมก็จุใจสำหรับผมเองเนี่ยความรู้สึกของผมเนี่ยจุใจผมมากเลยหลายๆตัวละครที่เราคิดถึงหลายๆฉากที่เราเคยดู ความรู้สึกของตัวภาพมันยังคงอยู่ความรู้สึกภาพที่เป็นภาพแบบใหม่มันผสมผสานได้อย่างลงตัวมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแบบโอ้โหเหมือนงานเลี้ยงรุ่นเลย <laughs> งานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยงส่งอะไรประมาณทึกๆนั้นนะครับผมความรู้สึกสนุกมีปมให้ได้แก้ไขปมให้เนื้อเรื่องดำเนินไปแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะเล่าผ่านตัวละครหลักๆอย่างไทจิกับยามาโตะสักส่วนใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้แบบเป็นแบบว่าตัวแกนนำทั้งสองคนเลยจะมีตัดไปทางนู้นบ้างมีปมตรงนี้ยามาโตะวิ่งไปหาดูปมบ้างเกิดอะไรขึ้นวิ่งไปแก้ไขปัญหาวิ่งไปสืบมีการสืบสวนคดีมีการนู่นนี่นั่นนิดหนึ่งซึ่งมันก็โอเคมันครบรสสำหรับผมดีนะครับผมและส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยนั่นคือเรื่องขยี้ <laughs> เขาขยี้เรื่องการจากลาได้อย่างแบบสุดจริงๆสำหรับความรู้สึกผมนะโอ้ยขยันขยี้อ่ะทั้งฉากที่ไทจิบอกกับอากุมอนว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
โอ้โหผมแบบโอ้ยโอ้โหทำไมขยี้ตรงจุดนี้จังเลยอ่ะยังมีฉากที่กาบูมอนบอกกับยามาโตะว่าไม่ว่าไงเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปโอ้โหผมแบบเฮ้ยเศร้า <laughs> ผมลืมบอกไปว่า อันนี้ที่ผมไปดูมาเนี่ยเป็นพากย์ไทยเนาะซึ่งเราก็จะได้ยินเสียงคนพากย์ที่โอเคผมไม่มีติเรื่องเสียงคนพากย์เลยเสียงคนพากย์เป็นอะไรที่กลมกล่อมและก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดไม่มีให้เอะใจว่าเฮ้ยโอ้โหคนนี้เสียงมาเพี้ยนๆว่ะหลับตาถ้าสมมติว่าหลับตาแล้วฟังเนี่ยจะอารมณ์เหมือนกับดูดราก้อนบอล <laughs> เราจะได้ยินเสียงโงกุลกับตัวคูริลินเนี่ยแทบจะบ่อยมากเลยนั่นก็คือเสียงของพี่หนึ่งกับพี่จูนนะครับผมสุดยอดของนักพากย์เมืองไทยของจริงเลยทั้งสองท่านซึ่งโอ้โหยังคงประสิทธิภาพในเรื่องงานพากย์อยู่เหมือนเดิมและก็ยังมีอีกหลายคนมากมายนะแล้วที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนั่นก็คือคุณไมค์พากย์ฮิคาริอ่ะคุณไมค์เป็นคนให้เสียงฮิคาริแล้วผมแบบโอ้ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับผมโอเคครับผมเลือกเสียงพากย์เป็นอะไรที่ผมไม่มีอะไรติดขัดไม่มีอะไรค้างคาเป็นงานพากย์ที่ระดับฝีมือเซียนในตำนานแต่ละท่านถือว่าท่านยังสุดยอดและยังตาตึงใจผมอย่างเช่นเคยนะครับผมเรื่องขยี้กลับมาเรื่องขยี้กันนิดนึงขยี้โอ้โหเข้าใจขยี้หลายๆปมหลายๆฉากและยิ่งฉากที่เป็นพวกตัวนาฬิกาตัวเข็มที่ค่อยๆลดลงทีละขีดทีละขีดทีละขีด
เวลาที่ต้องจากกันมันจะมาถึงเร็วขึ้นนะ
นั่นหมายถึงการจากลานะครับผมยิ่งตัวไทจิเนี่ยแปลงร่างตัวอากุมอนมากเท่าไหร่ยิ่งตัวเวลายิ่งนับถอยหลังเร็วขึ้นเท่านั้นสำหรับความรู้สึกผมนะที่ผมตีความออกมาได้นะแล้วเวลาเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆไม่ว่าจะแปลงร่างหรือไม่แปลงร่างเวลาจะนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆโอ้โหมันบีบอะสำหรับตัวผมเนี่ยฉากอะไรที่มันเข้ามาตรงเนี้ยมันบีบผมอะและยิ่งตัวเพลงที่โผล่ขึ้นมาด้วยเพลงประกอบอย่าง Butterfly ที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาแล้วแบบโอ้โหบีบคั้นตัวผู้ชายร่างใหญ่ที่จิตใจบอบบางคนนี้ซะเหลือเกิน <laughs> นะครับผมแต่จนแล้วจนรอดครับผมหลายๆคำพูดที่ตัวหนังพยายามจะสื่อหลายๆอย่างที่ตัวหนังเรื่องนี้พยายามจะบอกกับเราคือการที่จะต้องไปต่อการที่จะต้อง move on ออกจากจุดจุดนั้นให้ได้ไม่ว่าสถานการณ์ตรงนั้นจะเป็นยังไงตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับตัวหนังสำหรับตัวผมเองด้วยความรู้สึกของผมตัวของผมเองด้วยผมชอบความรู้สึกตรงนี้มากเลยอย่างหนึ่งเลยคือทุกคนโตขึ้นมันเหมือนกับพวกเราเองเนี่ยพวกเราก็โตขึ้นตอนเด็กเนี่ยอยากโตแต่พอโตขึ้นมาเราก็อยากเป็นเด็กอีกครั้งซึ่งเขาขยี้ตรงจุดเนี้ยโอ้โหได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลย <laughs> ถ้าในความรู้สึกของผมนะมีประสิทธิภาพมากเลยครับผมมันทำให้ผมเนี่ยนึกถึงเรื่องราวเก่าๆในขณะที่ดูหนังไปด้วยหลายๆฉากไทจิโตขึ้นยามาโตะโตขึ้นโคจิโร่โตขึ้นทุกคนโตขึ้นทุกคนมีหน้าที่แต่ตัว Digimon ไม่ได้โตขึ้นตัว Digimon ยังเท่าเดิมอากุมอนยังเท่าเดิม ทุกคนนึกออกไหมแล้วทุกคนเนี่ยเมื่อโตขึ้นภาระก็ต้องมีมากขึ้นทุกอย่างก็ต้องมี สิ่งจำเป็นมากขึ้นความดูแลมากขึ้นอะไรที่จะต้องไปเจอมากขึ้นความเครียดมากขึ้นเขาขยี้ตรงจุดนี้ได้ดีดียังไงเหมือนกับว่าเหมือนกับ Digimon เนี่ยมันคือความฝันในวัยเด็กส่วนเราคือพวกเด็กที่ถูกเลือกคือพวกไทจิยามาโตะสักวันหนึ่งความฝันในวัยเด็กเนี่ยมันต้องหายไปแต่ตัวเราอ่ะก็ต้องไปต่อไม่ว่าความฝันในวัยเด็กของเราอ่ะมันจะหายไปหรือยังคงอยู่หรือ ทำอยู่แต่ยังไม่สำเร็จแต่ยังไงชีวิตหรือว่าตัวเราเองเราต้อง move on เดินต่อไปมันเปรียบเหมือนประมาณนั้นนะความรู้สึกของตัวผมนะ <laughs> ถ้าจะให้พูดก็คงจะเป็นรูปแบบประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ซึ่งการขยี้ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมและทำได้ดีมันพอเหมาะพอควรแล้วมันก็โอเคเขาไม่ได้เป็นแบบก็ไม่ใช่ยังไงเขาก็ขยี้แบบขยี้ตาย <laughs> นะอีกหนึ่งฉากที่เป็นฉากเกือบๆฉากสุดท้ายแล้วเนี่ยแหละนะครับผมที่ผมชอบและยังรู้สึกตาตึงใจอยู่กับตัวผมเองมากเลยนั่นก็คือตัวอากุมอนตอนนั้นรู้สึกว่าอากุมอนแบบพูดกับไทจิว่า
โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ไทจิ
ตรงนี้เนี่ยผมแบบอึกอ่ะมันแปลได้หลายอย่างอ่ะคือความรู้สึกของผมตอนนั้นน่ะไม่ได้เหมือนกับว่าอากุมอนพูดกับไทจิแต่เหมือนกับอากุมอนน่ะพูดกับคนดูอารมณ์ประมาณว่าโตขึ้นมากเลยนะโตขึ้นมากเลยเนาะพวกเราอ่ะ <laughs> ซึ่งเป็นฉากที่ผมแบบโอ้โหบ่อน้ำตาแตกแต่ว่าด้วยความที่มีคนนั่งอยู่ข้างหลังผมก็เลยต้องแบบแอบแอบไปเช็ดน้ำตานิดนึงแอบยังไงก็ได้ให้ไม่เขาเห็น <laughs> นะครับผมแต่ว่าฉากนี้ผมกินใจผมมากซึ้งผมมากเลยแล้วผมก็เป็นอีกฉากนึงที่ผมเองเนี่ยก็ชอบมากเลยแล้วก็ความรู้สึกของอากุมอนที่จะสื่อกับคนดูเนี่ยโอ้มันเป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่โหเราแม่งโตมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเราผ่านเรื่องราวมาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหแล้วหนึ่งความรู้สึกเลยสำหรับตัวผมนั่นก็คือตัวอากุมอนที่กำลังจะหายไปโอ้โหนั่นก็อีกหนึ่งความรู้สึกที่มันเป็นแบบมัน deep ผมมากๆเลยมันคือความรู้สึกที่มันอื้อทุกอย่างมันอื้อไปหมดเลยในหัวนะครับผมไอความรู้สึกตรงนี้เนี่ยผมแบบ เรื่อง service อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง service สำหรับผมที่มันจุใจผมพอสมควรเลยในความรู้สึกของผมนั่นก็คือการแปลงร่างครั้งสุดท้ายเท่โคตรเท่มากเอาแค่เงาของตัว teaser ไปดูกันก่อนแล้วกันผมไม่ขอหารูปที่เป็นแบบตัวที่ลงสีแล้วลงอะไรแล้วที่อยู่ในหนังอันนั้นผมจะไม่หามาลงนะ <laughs> เอาแค่เงาตรงเนี้ยไปก่อนซึ่งเงาคู่เนี้ยเท่จริงๆสุดยอดเลยผมแม่งแบบถ้าอารมณ์ของผมถ้าเป็นอารมณ์สมัยเด็กๆที่ดูที่บ้านผมคงแบบตะโกนเย่เย่แล้วชูมือขวาขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหเท่จริงๆครับผมสุดยอดจริงๆฉากนี้ก็เป็นฉากที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยดึงผมไปในวัยเด็กพอสมควรเลย <laughs> แต่นะถ้าจะไปทำแบบอย่างนั้นในโรงหนังมันก็อย่าเลยดีกว่า <laughs> นะครับผมแต่รู้สึกดีครับรู้สึกดีหนังเรื่องนี้การ์ตูนเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกมีไฟรู้สึกกลับมามีไฟรู้สึกกลับมารู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ช่วงนี้ผมก็กำลังจะเจอเรื่องช่วงนี้คือช่วงนี้ผมเจอเรื่องแย่ๆอยู่เนาะแล้วผมเองก็รู้สึกโอเครู้สึกดีขึ้นมามากเลยจากการที่ดูหนังเรื่องนี้ความรู้สึกของตัวผมเองนี่ผมแบบเฮ้ยตัดสินใจถูกจริงๆที่ได้มาดูนะครับผมก็จะเป็นความรู้สึกประมาณนี้ตัวภาพตัวเสียงคนพากย์ตัวการที่เขาใส่เนื้อเพลงของตัวไม่ว่าจะเป็น Brave Heart ก็ดีหรือ Butterfly ก็ดีที่พยายามที่จะโผล่ขึ้นมาคอยเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> คอยกระตุ้นความรู้สึกของคนดูโผล่ขึ้นมาได้อย่างกลมกล่อมเนื้อเรื่องดูดีดูมีความสุขผมชอบเนื้อเรื่องมากเลยความรู้สึกผม feel good กับอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะก็คือความรู้สึกที่จะต้องไปต่อความรู้สึกของตัวหนังที่พยายามมาสื่อให้เราต้อง move on ออกจากจุดที่เรากำลังจะเจออยู่ไม่ว่ายังไงชีวิตจะต้องเดินต่อไปคำพูดเท่ๆโผล่มาเฉยเลย <laughs> นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ความรู้สึกที่ได้ดู Digimon Adventure ภาคสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังคงดูยาวจนถึง ตัวเครดิตหนังจบทุกอย่างจบโอเคผมไม่มีอะไรติดค้างละตัวผมเองผมไม่มีอะไรติดค้างกับ Digimon Adventure ภาคนี้จริงๆข้างนอกได้ยินเสียงปิดๆไหม <laughs> ไม่ได้เป่าไล่ลุงนะแต่ว่าคนขายของมาเอาเรื่องกันต่อ <laughs> นะครับผมไม่มีความรู้สึกติดค้างเรื่องทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพวกงานภาพแสงสีเสียงตัวละครแอนิเมชันจากโตเอะแอนิเมชันก็สตัมแมวที่เราคุ้นตากันอยู่ก็เป็นคน สร้างหรือว่าเป็นคนดำเนินตัวเนื้อเรื่องไม่ใช่ดำเนินเนื้อเรื่องสิเป็นคนสร้างแอนิเมชันการ์ตูนเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันกลมกล่อมดีอยู่แล้วแล้วก็ feel good กับคนที่คนหนึ่งกับเด็กคนหนึ่งที่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้มาซึ่งสำหรับผมแล้วตรงนี้คือจบสวยมากเลยจบสวยทุกอย่างดูสวยงามมากครับผมตัวไทจิเองก็พาให้เราเศร้าแต่ก็ไม่ได้เศร้าให้สุดและตัวไทจิกับตัวยามาโตะเองเนี่ยก็ move on ไปต่อเพื่อที่จะดำเนินชีวิตต่อไปเพื่อที่จะค้นหาต่อไปถามว่ายังอาจจะมีอนาคตอาจจะได้เจอไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไทจิจะได้เจอกับอากุมอนอีกหรือเปล่าเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมความรู้สึกของตัวผมอาจจะพูดวกไปวนมาบ้างนิดหน่อยนะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มีโอกาสมาพูดอะไรแบบนี้ได้มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้เนาะน่าเป็นครั้งแรกด้วยครั้งต่อๆไปน่าจะดีขึ้นจะมีครั้งต่อๆไปด้วยหรือเปล่านี้ก็รอดูกันอีกทีนะครับผมแล้วความรู้สึกของพี่ๆเพื่อนๆล่ะเป็นยังไงกันบ้างได้ดูเรื่องนี้หรือยังถ้าได้ดูแล้วรู้สึกอะไรกันบ้างลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมเองก็อยากจะรู้สึกผมเองไม่ใช่อยากรู้สึกผมเองก็อยากจะรู้ความรู้สึกของทุกคนเหมือนกันว่าได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวผมในวันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปต้องกราบขออภัยกันทุกคนด้วยครับผมว่าถ้าผมพูดวกวนอะไรไปสักนิดนึงก็อาจจะทำให้เกิดความรำคาญกันได้เนาะเพราะว่า <laughs> แหมขนาดตัวผมเองเจอใครพูดวกไปวนมาผมยังแอบรำคาญเลย <laughs> ก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยครับผมยังใหม่จริงๆสำหรับตรงนี้นะ แต่ก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากที่เข้ามารับฟังครับผมแล้วก็ส่วนคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับ อย่าลืมกันนะครับผมใครสำหรับคนที่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้ว รู้สึกกันยังไงมาคอมเมนต์กันได้นะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาฟัง <laughs>